โอ้เห็นล็อกกี้วิบๆครับอ๋อล็อกกี้นางฟ้าครับ สวยงามครับ เจอตัวดังในตำนานครับ วิ่งชิวเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่องคนสกาวครับ วันนี้พามาดูงานขุดลอกชลประทานห้วยจระเข้มากนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เนี่ยครับ มาเจอเจ้านิสสันยูดีครับ เป็นหัวนิสสันยูดีครับ นิสสันดีเซล200ครับ จมครับ ซ้ายลงนะครับ ครับ เจ้าคูโบต้า M90 กำลังมาช่วยนะครับ นี่ครับน่าจะจมตอนก่อนเที่ยงเนี่ยครับ ใส่คนไปพักเที่ยงไม่เห็นโชเฟอร์นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ เนี่ยครับ ลงทั้งสองฝั่งเลยครับ ติดเพลากลางแล้วครับติดเพลาท้ายแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการเก็บกู้กันครับ แล้วด้านนู้นก็หมุนวนเข้ามาเทเรื่อยๆครับ นู่นนะครับเป็นเจ้าฮีโน่ครับ ปีกนกครับ มีพี่หลงครับ ไม่ได้มาถ่ายทำนานนะครับ พอดีต้องย้อนกลับมาถ่ายอีกเพราะว่ากล้องเสียนะครับกล้องคนกาวหล่นครับ กำลัง ส่งซ่อมอยู่ครับ อยู่ระหว่างการซ่อมอยู่นะครับวันนี้เอาโทรศัพท์มาถ่ายครับภาพอาจจะไม่นิ่งนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดด้วยขออภัยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวพี่หลงถอยเทใกล้ๆเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าจะดึงขึ้นหรือจะ ใช้วิธีขึ้นยังไงไม่รู้ครับเนี่ย มาถึงก็ไม่เห็นโชเฟอร์ครับ เห็นแต่รถจมอยู่ลักษณะนี้เลย หลงเทใกล้ๆครับ โชเฟอร์ลงมาตรวจดูก่อนนะครับ โอเคครับ นี่ครับ มีดัมแมนมาโบกครับ ก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามากดติดตามนะครับ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ นี่ครับ ดูครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ นู่นนะครับด้านนู้น นี่ครับ มิตซูบิชิฟูโซ่ครับ โชกุนครับ ถอยเนิบๆครับ นี่ครับท่านผู้ชม ถ่ายจากมือถือนะครับจากโทรศัพท์ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับท่านผู้ชม ขออภัย ครับ ยกเลยครับ เอ๊ยานิสันอยู่ดีคันนี้ต้องใส่รอแมคโครครับ ใช้แมคโครอย่างเดียวครับ เนี่ยครับยังไม่เห็นโชเฟอร์ครับ เรียบร้อยนะครับ นี่มีเจ้า เมกาครับ S 500ครับ หรือเจ้าซีรีส์500ครับ245แรงม้า โอ้ มีสามช่าครับทางนู้น แจกตั๋วครับ โอ้เห็นล็อกกี้เวียบๆครับอ๋อล็อกกี้นางฟ้าครับ สวยงามครับ เจอตัวดังในตำนานครับ วิ่งฉิวเลยครับ นี่ครับสำหรับงาน เทขึ้นชั้น3ครับ เอาชั้น2ครับ เทอัดขึ้นเรื่อยๆเลยครับ นู่ครับพี่ร็อกของเรา วิ่งแบบชิวๆครับ อีซูล็อกกี้โอ้ต้องใส่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ดูการ กู้แล้วครับนี่ เงียบเลยครับต้องใส่ต้องรอแมคโครครับ นี่ครับล็อกกี้นางไฟคันหนึ่ง บังต้นไม้ครับเดี๋ยวหามุมใหม่ไหมครับ ถือว่า งานนี้เดินหน้าไปเยอะครับ มีรถร่วมมาหลายทีมงานแล้วครับเนี่ยหลายบริษัทแล้ว นี่ครับล็อกกี้นางฟ้าครับ กระบะอลูมิเนียมนะครับ สวยงามครับ เคยเด่นเคยดังในตำนานครับ นี่สั้นพี่ร็อกกี้ครับ นี่ครับสองคันแล้วครับสวยงาม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายทำให้ดูเรื่อยๆครับ ว่าจะรอดูเนี่ยครับ ว่าจะเอาขึ้นแบบไหนครับ สงสัยไม่ได้เอาขึ้นนะครับ ลองรอแมคโครอย่างเดียวครับ แมคโครยังไม่ว่างนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ